สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ถนนคนเดินสุเทพค่ะ อยู่ในซอยวัดร่ำเปิงนะคะ เรามาดูบรรยากาศของการจัดงานถนนคนเดินค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ รู้สึกว่าที่นี่จะมีถนนคนเดินวันจันทร์ค่ะ บนถนนเส้นนี้ค่ะ ก็มีร้านค้ามากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านสตางค์ไก่แซ่บค่ะ เป็นไก่รสซอสเกาหลีนะคะ รสกระเทียม รสชีสนะคะ อยู่ปากซอยเลยค่ะ มีของกินมากมายนะคะ นี่ก็เป็นหมาล่าค่ะ หมาล่าเผ็ดซ่าชาลิ้นนะคะ นี่เลือกได้ ห้าบาท สิบบาทค่ะ หมูปิ้งก็มีนะคะ คุกกี้ค่ะ อาหารญี่ปุ่นก็มีนะคะ เป็นอะไรคะ อ๋อขนม
เอ่อไทยากิค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นภาษาเกาหลีชื่อปุงปัง แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นใช้คำว่าไทยากิ
อ๋อไทยากิ
แล้ววันนี้เรามีอ่าซาลาเปา homemade
ค่ะเออ
ค่ะ มีไส้ถั่วดำมีไส้ครีม
มีหลายไส้
แล้วก็มีหมั่นโถด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่อันนี้วันนี้เราทำทั้งหมดหกไส้
น่าทานมากเลยค่ะ เป็นขนมของญี่ปุ่นนะคะไทยากิค่ะ
ค่ะไทยากิค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีหมึกทอดสมุนไพรค่ะ ไม่ดังก็อร่อยค่ะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ชิมได้ค่ะ
ไม่ดังก็อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ แวะมาได้นะคะ ลุงรุ่งโรจน์ค่ะ ปลาหมึกทอดสมุนไพรค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งนมสดค่ะ ก็มีสุกี้โรลค่ะ อาหารฝรั่งก็มีนะคะ จ๊ะโออบชีสค่ะ
เอาไหม
ค่ะ มีเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่งานลาบค่ะ มีการแข่งขันลาบเมือง มีการแสดงของเหินฟ้าหน้าเลื่อมนะคะ เดี๋ยวไปดูเวทีการแสดงกันค่ะ ระหว่างทางก็ดูร้านค้าไปเรื่อยๆนะคะ หมึกย่างค่ะ นี่หมึกย่าง แซนด์วิชสิบบาท แซนด์วิชราคาสิบบาทก็มีนะคะ นี่มีเสียงดังข้างหน้านี่ค่ะ มีการแข่งขันลาบค่ะ ดูน่าสนุกเชียว เดี๋ยวเราไปดูแข่งขันลาบกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูอาหารต่างๆ นี่คือบรรยากาศถนนคนเดินสุเทพค่ะ ซอยวัดร่ำเปิง รู้สึกจะเห็นเวทีแล้วนะคะ คึกคักเชียวค่ะ กำลังแข่งขันลาบเมืองกันนะคะ มาดูการแข่งขันลาบเมือง ถนน สุเทพค่ะ